ที่มาของหุบคำว่าหุบก็คือห้องเหวบ่อหรือหลุมครับทางราชการเขาเรียกว่าหุบ
หืม
ครับส่วนพืชดังกล่าวเขียวๆข้างหน้าเรานั้นคือต้นตาดครับผมที่มีขึ้นเต็มบริเวณด้านในครับเรียกสองคำรวมกันคือหุบป่าตาดนี่แหละครับผมเป็นเป็น
ไหน อ๋อป่าตาดนี่คือที่มา
ครับที่มาอย่างนี้ครับผมที่มาครับมีป่าตาดนี่นะครับ
อ๋อป่า อืม เราต้องเดินลงไปไกล
ก็ก็เดินตามเส้นทางนี้ไปเลยครับตอนนี้เราเข้าสู่ด้านในแล้วครับเข้าถือว่าเข้าสู่ข้างในของของหุบแล้วนะครับครับห้องที่หนึ่ง
อืม แผนยังจ้า กูเดินรอบนี้ก็เกินแล้ว กว่าจะไปถึงข้างใน ครับ
คือด้านในแบ่งพื้นที่เป็นสองห้อง
สองห้อง
ห้องหนึ่งห้องสอง
ห้องหนึ่งห้องสองห้องชายห้องหญิง
คือโดยรวมก็ต้นตาดขึ้นเต็มบริเวณด้านในไม่น้อย
ต้นตาดคือต้นเขียวๆเนี่ยเหรอครับ
นี่คือต้นตาดครับไม่น้อยกว่าหมื่นต้นครับ
เป็นวง พืชวงมะพร้าว
อ๋อพืชพืชตระกูลปาล์ม
อืม
นะครับ ตาดหรือตาว
อ๋อมีลูกมันกินได้ใช่ไหม
ลูกผลรับประทานได้พี่
ลูกเต๋าใช่ไหม
ครับ นั่นคือลูกตาด
เป็นพวงอย่างกับลูกตาลูกอะไรนะลาน
ลูกตาดนั้นคือสามารถนำไปรับประทานได้แต่ต้อง
ถามจริง
ได้อายุถึงจะรับประทานได้ หนึ่งต้นมีอายุประมาณยี่สิบสามปี
เดินตรงไปอีกครับ
ออกลูกแล้วก็ตายถูกไหม
ครับออกลูกครั้งเดียวพี่จะเริ่มออกลูกเมื่ออายุสิบห้าปี ออกไปห้าปีลูกตาดดังกล่าวก็จะร่วงหล่นหมดเลย
ตาย
พวงนี้มีอายุประมาณเกือบเกือบสี่ปีแล้ว
พวกเนี้ยนะ
ครับถ้าไหนสี่ปีก็ผมเข้า
สี่ปี
สี่ปีเลยเหรอ
มาทุกวันนะครับ ผมเข้ามาทุกวัน
แล้วลูกมันเน่ายัง
กินได้ไหมคะ
อ๋ออันนี้น่าจะยังรับประทานไม่ได้สักสี่ปีกว่าๆก็คือเอาไปต้มไปเผา
ไม่จากยาแมงมด มีเป็น
นี่อ่อนๆเลยครับพี่
นี่คือ
เพิ่งออกยังไม่ถึงปีครับอายุของเขา
โอ้โหมันใช่อายุนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ยังไม่ยังไม่ถึงครับ แล้วถ้าเราไปรูดไปจับยางสีขาวละอองอาจจะถูกผิวหนังเราคันคือจับไม่ได้
อ๋อคัน
เพราะลูกตาลสดๆจับไม่ได้เลยครับ
อืมอืม
ส่วนผู้เอาไปรับประทานเขาต้องสวมถุงมือหรือป้องกันร่างกายเอาไว้
เขาต้องมีวิธี
มีกรรมวิธีตามขั้นตอนกว่าจะรับประทานได้
อือหือขายถุงละห้าสิบเนี่ยนะ
ครับ
คือ
กับพันไม้ดังกล่าวเป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้วมีแต่ภูพรต้นนี้กระพง
โอ้โห
กระพงเป็นพันไม้เนื้ออ่อน
อืม
นะครับไม่มีรากแก้วปีกที่อยู่รอบลำต้นนั้น
ไม่ยึด
คือค้ำยันลำต้นไม่ให้ลำต้นของเขานั้นโค่นล้มง่าย
อืมไม่น่ารอดเลยนะไม่มีรากแก้ว
ต้นนี้ต้นนี้มีอายุประมาณหนึ่งร้อยปี
โอ้โห
ร้อยปีเลยครับต้นนี้
หนึ่งร้อยปี
ถ้าอยู่ที่โล่งแจ้งโค่นล้มไปแล้วเนื่องจากไม่มีรากแก้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย เพราะนี่มันอยู่ในหุบ
และก็ต้านพายุสายลมไม่ได้โค่นล้มง่าย
นี่มันอยู่ในหุบ
ส่วนอยู่ในนี้ที่ตั้งตรงได้พายุไม่มากระทบลำต้นก็อยู่ตามปกติ
รอดไป
ครับ <laughs> ถ้าอยู่ที่นอกๆก็โค่นล้มไปแล้ว
จบ
ครับคณะพี่มากำลังดีเลย แสงพอดีเลย ถือเข้าสู่เวลาสวยที่สุดของหุบป่าตาด
อื้อฮือ ขนาดนั้น
วันนี้จังหวะนี้เวลานี้เลยครับ
ขนาด ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อ่ะจริงๆครับถ้าเลยกว่านี้ไม่สวยแล้ว
ดูอยู่ตรงไหน เลยกว่านี้ไม่สวย
อีกครึ่งชั่วโมงไม่สวยแล้วครับ
โอ้โห
แสงผ่านเราไปแล้ว
นี่นะครับพอแสงสวยที่สุดตอนนี้
ครับถือว่าสวยที่สุดครับ
อื้อฮือ
จากที่ผมเข้าออกทุกวันทุกวันนะครับผม
ตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้เหรอ สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
อื้อฮือ เวลานี้เลยนะครับ ต้องมา
จุดสามหนึ่งน
ครับเป็นช่วงเวลาสวยที่สุดดีที่สุดณเวลานี้เลยครับ
ป่าตาดสวยงามที่สุดอย่างที่เห็นครับ
ผมก็ยังไม่รู้เลย
มาตั้งห้าหกเที่ยวแล้วไม่เคยมา
ที่บอกว่าสวยผมบอกผมเข้าทุกวันนะก็
อืม
รู้ว่าตำแหน่งแสงเวลาลงตรงไหนก็ตรงนั้นเลยครับ
เคยมาเจอ
ถ้าหลังเที่ยงไปแล้วก็สวยอีกมุมหนึ่ง
อืม ศูนย์ครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดสามสิบ ของทุกวัน เดือนธันวาคม คือเวลาที่สวยที่สุดของหุบป่าตาดนะครับ สิบเอ็ดสามสิบ ไปไหนต่อครับ หรือทางนี้ครับ
ไปทางขวาเดี๋ยวโค้งมาที่เดิม ก็คือเป็นเส้นทางชมนะวงกลมหมายเลขแปด
แล้วด้านนี้ล่ะ
เป็นทางกลับครับ ถ้าเราไปทางขวาจะโค้งกลับมาทางซ้ายนี่
ไอ้นี่กลับมานี่อีกเหรอ
ครับ
เอ้า แล้วจะเดินมาทำไม อ๋อ เดินไปชม
ครับ
อ๋อ
การเที่ยวชมที่
อ๋อ
ที่ไกด์บอลครับ ครับนี่นะ รีแพร์ครับผม
ไหนครับ
นี่ครับอันนี้คือหญ้ารีแพร์ครับผม
เนี่ยเหรอ ที่เขา
รีแพร์คุณสุภาพ
เมื่อก่อนเขาขายกัน อ๋อ ต้องข้างต้นนี่ใช่ไหม
ครับ คุณสุภาพสตรีส่วนใหญ่นิยมเอารีแพร์ไปอบแห้งในเครื่องอบเพื่อทำให้มดลูก เขาคลอดบุตรนั้นเข้าอู่เร็ว
อืม
นั่นนะครับ
เนี่ยหญ้ารีแพร์
อีสานเรียกฮิยุ่ม
หียุ่ง
หลายปีที่ผ่านมาพี่ไกด์บอลคงทราบอะเป็นข่าวฮือฮาทางสื่อ
ขาย ใช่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 มีช่วง
หาหญ้ารีแพร์กันนั่นนะครับผม
อ๋อหญ้ารีแพร์ไอ้ต้นเนี้ยเหรอ
เขาจะอยู่ได้ตรงพื้นที่ที่ปลอดสารเคมี
ปลอดสารเคมี
เมื่อก่อนจริงๆท้องไร่ท้องนาเรามีเนื่องจากสารเคมีมันเยอะไปไกลนะเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรก็ก็ตายโดยธรรมชาติอย่างนั้นครับผม
ตายหาหมด อืมหญ้า
เคยเห็นต้นเป็นๆนี่แหละเห็นมาเป็นแคปซูลแล้ว
หญ้าฮียุ่ม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พี่ไกด์บอลทราบแล้วตังอบแห้งอะไรเงี้ยนะครับอย่างนั้น
ใช่
อันนี้นี่นี่คือของสดๆเลยครับนี่นะครับ
นี่หญ้าฮียุ่มเลยครับ
นี่ครับในในกลุ่มกลุ่มของเขาครับ
อืม
อีสานเรียกฮียุ่มเลยนะครับผม
ฮียุ่มครับ พอแดดไม่มีที่เย็นทันทีไม่เห็นแล้วสิ
อ่าโค่นล้มเองโดยธรรมชาติ
อันไหนนี่คือหล่นมาแล้ว
โค่นเองโดยธรรมชาติ
อ๋อ ที่หล่นมาแล้ว
เราก็ต้องตัดออกเนื่องจากเขากีดขวางเส้นทางเดิน
ต้นปอหูช้าง ล้มซะแล้ว
โอ้เคยล้มนะครับ ดูรากเป็นหน้ากลองไปนู่นแล้ว
โค่นโค่นโค่นล้มเองโดยธรรมชาติครับจำเป็นต้องตัด
อืม อ๋อ ร่วงไปนู่นเลย
ต้นอะไรนะพี่
ปอหูช้างครับ
ไม่ที่ล้มไปเนี่ย
นั่นแหละ
ต้นปอหูช้างครับ
เออ นี่เป็นไฮไลท์อันหนึ่งเลยนะเพราะเขาเขาขึ้นอยู่บนหินก้อนนี้อ่ะ
จริงๆ ครับต้นไม้ที่เกิดอยู่บนก้อนหิน
รากไม่มี
อ่า
อาจจะก็ไม่แปลกอะไรนะครับจริงๆนะเป็นการปรับตัวของพืชเขาโตตามปกติรากชอนไชถึง
อ่า
อ่าเอารากจิ้มเข้าไปในรู
พื้นดิน ส่วนต้นนู้นเกิดบนพื้นดินตามปกติของพืช
อ่า แต่
แต่มีจุดเด่นของเขาสีสันใบค่อนข้างใหญ่เหมือนใบสัก
ไหน
ครับ
แต่รอบลำต้นตรงเปลือกนั้นมีรอยยิ้มอยู่รอบลำต้น เป็นพันไม้ที่แปลกมากเหมือนกับต้นมะละกอ
อืม
ครับพืชชนิดอื่นไม่มีนะครับไปบอลครับผมมะละกอกับปอหูช้างมีรอยยิ้มเหมือนกัน
อืม
อ๋อเป็น
อืม
นั่นครับ
ปล้องๆนั่นนะ
ใช่เป็นป้องป้องป้องนั่นคืออาก้านของเขาที่อยู่ตำแหน่งนั้นเพราะปอหูช้างเป็นพืชที่ผลัดใบ
อ่ะแล้วก้านมันไปไหนล่ะ
ก็ทิ้งก้านใบตามปกติ
ใบมันอยู่ไหน
อ่าจริงๆเนี่ยเนี่ยก้านต้นอันนี้คือก้านใบของเขานี่ครับที่ที่
อ๋อที่เป็นป้องๆอ่ะ
คือพืชนี้ทิ้งก้านใบตามปกติแต่รอยยิ้มก็ติดอยู่ที่
อืม เอารอยยิ้มติดอยู่นั่น
ต้น เมื่อต้นขยายใหญ่ขึ้นรอยยิ้มก็ใหญ่ขึ้นตามปกตินี่
อืมใบมันอย่างงี้
ที่ที่ติดอยู่ลำต้นนะครับ
อืม
เขาก็ทิ้งก้านใบ
อุ้ยติดหน่อยเดียวทำไมรอยยิ้มใหญ่จัง
โอ้ต้นขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อ
เมื่อเมื่อก่อนต้นเล็กๆก่อนต้นเล็ก
ตอนแรกแผลเล็ก
แต่เล็ก
อืม
เมื่อต้นใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นกัน
แผลเป็นใหญ่ขึ้น
อ๋อ สิอะไรนะขออีกทีจบไม่ทัน
ถ้ำลันตูถ้ำรูตันครับ
อ้าว คุณพี่
หมายความว่าตรงนั้นเมื่อก่อนเคยมีสัตว์ป่าสงวนนั่นคือเลียงผาไปหลบไปนอนตรงบริเวณนั้น
อ๋อถ้ำลันตู
ตอนที่ ตอนที่ยังไม่เปิดแหล่งท่องเที่ยว
ถ้ำลันตู
ใช่ถ้ำรูตัน
อ๋อ
ก็คือมีความลึกสองสามเมตรเลียงผาเข้าไปหลบไปนอนเป็นที่ปลอดภัยของเขา
รูตัน
อืม
ปัจจุบันไม่มานอนตรงนี้แล้วเนื่องจากสถานนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมทุกวันสัตว์ป่าได้กลิ่นมนุษย์เราก็ไปหาที่นอนที่ใหม่
ถ้ำอะไรนะขอสะกดอีกที
ถ้ำลันตูถ้ำรูตัน
รันตู
โอเค
หรือรูตัน
กูละหา
หรือไม่พี่ลองดูบริเวณแผ่นซีเมนต์ที่กำลังเดินอยู่ครับผม มีรอยตีนสัตว์ป่าที่เราตั้งใจปั๊มเอาไว้เลย
อ่ะคืออะไรบ้างครับ
ครับรอยตีนสัตว์ป่าดังกล่าวนี้อ่าเราไปทำบล็อกของจริงที่ห้วยขาแข้งแล้วเอา
ครับ
ปั๊มมาปั๊มบนหน้าปูนแบบพิมพ์มาปั๊มบนหน้าปูน
อืม หลายๆอัน
ครับมีทั้งรอยเสือโคร่งเสือโคร่งครับตรงนี้อาจจะดินดินดินบังไม่ไม่เห็นชัดเจนไม่เห็นชัดเจนครับ
อ๋อนี่วนกลับไปที่เดิม
จะวนกลับมาที่เดิมครับ
อือหือ เดี๋ยวโกรธตายเลย
ครับนี่มีเสือโคร่งมีกวางรอยตีนหมี
หมี
ตีนหมี
นี่เนี่ยรอยตีนหมีนะครับ
อือหือ
ต้องบอกให้ทราบนะครับผมสัตว์ป่าเวลาเรียกเขาให้เรียกรอยตีนครับพี่ไกด์ครับผม
รอยตีน
รอยตีนเสือตีนเก้งตีนกวางตีนช้างมนุษย์เราเรียกรอยเท้าครับนี่ไหมอันนี้รอยตีนหมีรอยมือลิง ครับเนี่ยลิงมือซ้ายด้วย
อือหือ
แยกออกจากขนาดนั้นเลยเนี่ยลิงมือซ้ายด้วย
อื
นี่ครับเป็นอะไรอันนี้รอยตีนหมีนะครับผมอันนี้เสือโคร่ง
ม
นี่ครับเสือโคร่ง
เราเจอก็เยี่ยวแตกอ่ะ
อันนี้รอยลูกช้าง
อือหือ
เล็กๆหน่อยลูกช้าง
รอยรอยเสือโคร่งรอยนี้ใช่ไหม
ครับไปไกลนั่นเลยเสือโคร่งครับ
อ๋อถ้าเกิดไปเดินเจอในป่านี่คือเตรียมหนีเลยนะ
ไม่มันเป็นสามปีสี่ปีก็ได้
ที่จริงใช่ไหม เสือโคร่งเป็นสัตว์ที่มีเล็บสำคัญมากในการตะปบเลยฆ่าเหยื่อแต่เวลาเหยียบย่ำพื้นดินไม่มีเล็บ
ทำเลยที่บนมานี้
เขาออกได้ทางเดียว
มันก็ออกมาทางนี้ แล้วเราก็กลับ มาทางเดิม อ๋อนี่คือจบแล้ว มากลับ ตรงนี้มีไฮไลท์อะไรนะครับ
ครับสมเด็จพระเทพ
อันไหนครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย
ณที่ป้ายครับผม
ณที่ป้า
วันที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมัยนั้นที่พระองค์เสด็จหุบป่าตาดครับผม
อืม
ยี่สิบปีผ่านมา
ยี่สิบปี ท่านทรงความนักนั่งตรงนี้
พระองค์ทรงประทับบนก้อนหินด้านด้านขวามือเรานั่น แล้วก็มีข้าราชการกรมป่าไม้
เหนื่อย
รับเสด็จพระองค์ในวันดังกล่าวเป็นการเสด็จแบบไม่เป็นทางการ
ครับที่เขาจะลงด้านนู้น
ไม่นะว่าเห็นมีคนลงอยู่นะ
นี่ครับดูดูนะดูท่าทางเขาเนี่ยดูดูคนเนี้ย
ทางเลือกมากเลย
เนี่ยเขาชอบทำตัวอย่างเงี้ย อ๋อกระเป๋าใบนี้คือจะติดตัวตลอด
ใช่ฮะ
อืมมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลยทททให้มา
อืม ตัวอะไร ใส่ต้นไหน
ต้นต้นนู้นอยู่ต้นนู้นครับ
ฉายาเขาว่าอะไรนะ
นักบุญแห่งป่า นักฆ่าแห่งพงไพร
อ้าวทำไมถึงมีชื่ออย่างนั้นครับ
ก็ก็เป็นฉายาที่ที่เขาตั้งให้กับพันไม้กาฝากชนิดนี้นะครับ
นักบุญคือ
นักบุญคือพันไม้ที่โตขึ้นมาแล้วออกลูกออกผลและเป็นอาหารของสัตว์ป่า
อ๋อ
นักฆ่าก็เป็นพันไม้กาฝาก
หืม คือ
อันนี้คือเห็ดอะไรนะ
คือ
อ่าพันไม้กาฝากก็คือเมื่อจับต้นใดเขาต้องฆ่าต้นนั้น
อ๋อมันตายเลยเหรอ
ครับคือบีบรัดทุกวันทุกวันไม้ใหญ่ก็ตายลงไป
เพราะนั้นมันถึงชื่อว่า
และจะชื่อว่านักฆ่าแห่งพงไพรนี้นะครับ
อืม อันนี้เขาทำอะไรกันครับ เห็ดขอนใช่ไหม
มันคล้ายนะ
คล้ายๆไอ้ขนุนป่าแต่มันไม่ใช่
ขนุนป่า
ผมไม่ได้เห็นใช่หรอมันเป็นอะไรเป็นพืช
อ่าเป็นพืชตระกูลเวียนเรียกว่า
อุ้ยบัง
ซึ่งมักที่เดินเวียนในช่วงหมดฤดูฝนเริ่มต้นฤดูหนาว
ไม่น่าอยู่ตรงขอบปูนเลย
ก็อยู่ตรงนี้ไงตรงนี้ก็สวยเนี่ย
ถ้ามันอยู่ลน ถ้ามันอยู่แหน่งแหน่ง
เนี่ยเนี่ยตรงนี้
นะอ๋อเออที่ตรงที่ใหญ่สวย
เนี่ย
มีนกนกที่สวยงามนกจูเต้นเขา
ที่นี่ฤาษีแบบไม่มีอารยะอะไรคายหมากทิ้งเลยเปื่อย
อืม จริง
แต่ถ้าเกิดที่เขาศกก็เป็น
อืม อืม
ก็อยู่ดีๆยังไงก็ยัง ยังรู้สึกแปลกอยู่ดีอยู่ดีๆมีพระรูปหนึ่งมาบอกว่าระเบิดถ้ำตรงนี้สิโยมมันไม่น่าจะได้
ถ้ำมันมีความลึกพอประมาณ แต่มันตันไง ไม่สามารถที่จะเจาะได้
อืม
อ๋อ
ถ้าไม่มีถ้ำตรงนี้ก็หลวงพ่อคงเจาะไม่ไหวเหมือนกัน
คืออ๋อเดิมที
คือตำนานเหรอเนี่ย
อย่างอย่างเช่นโพรงเนี้ยคูหาเนี่ยโถงเนี่ยมันก็มีของมันอยู่แล้ว
เป็น มีโดยธรรมชาติ
เกิดมันลงเอาถึงขนาดนั้นได้ยังไง
กูจะเอาเข้าใจไหม
ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งไงที่ สถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่งก็ต้องพากันทำทางลาดสำหรับรถเข็น
ต้องมี เห็นด้วยไหมครับไกด์บอล
เรื่องอะไรจ๊ะ
อารยสถาปัตย์
เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้พิการจ้ะ
อืม โอ้เหนื่อยครับชีวิตนี้ โอ้เหนื่อยมากเลยผมไม่เคย เดินที่ไหน เหนื่อยขนาดนี้นะครับที่นี่ต้องมาเที่ยวนะครับไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย
ตกลงเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ครับเดินช้าๆมา
ไม่รู้อ่ะรู้ว่าแบบว่า